สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้แหม่มพาโชคจะโทรสัมภาษณ์ย่านาคีศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะว่ามื้อนี้มีแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่เนาะค่ะเนาะซึ่งแอดมินเดินทางมาอยู่ที่วัดดอนปะกล้วยค่ะพี่น้องค่ะก็เลยจะสัมภาษณ์ย่านาคีศรีสะเกษเนาะฝากเอาแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะจังไดมาไปฟังนำกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ย่าย่าว่างไหมคะเนี่ย
ว่างอยู่ค่ะ
ว่างอยู่บ่ย่าย่าสวัสดีเด้อเด้อค่ะย่าเด้อ
แต่บางคนเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าเอ้าย่าเพิ่นให้อันเจ็ดศูนย์เจ็ดก็เป็นหนึ่งหนึ่งก็เป็นอันนี้ตัวเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าเพิ่นบางไอ้บางคนบางเจ้าเพิ่นได้ได้เพิ่นก็โอนเงินมาให้ย่าอยู่สี่พันบาท
จ้ะ แม่นอยู่ย่าบางเจ้าเพิ่นก็ได้คือว่าหั่นล่ะเพราะว่าผู้คนสลาดซื้อเนาะย่าเนาะ
จ้า จ้าเพิ่นอันพวกเซียนที่เพิ่นฮู้จักซื้อนะเพิ่นว่าโอ้ยง่ายๆหนึ่งเจ็ดก็หนึ่งหนึ่งก็เจ็ดตัวเพิ่นว่า
จ้ะ จ้ะย่าให้เจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ
ทุก จ้าเพราะว่ามั่นใจดีว่าเจ็ดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหมู่เพิ่นว่าคันว่าย่าให้เจ็ดศูนย์นี่มันสิเป็นอันหนึ่งศูนย์ว่าซั่นเพิ่นก็ซื้อจังซั่น
อืม ค่ะจังว่าหนูว่าอยู่อั่นสลาดซื้อเพิ่นก็ได้อยู่ดอกย่าแต่ว่าผู้ซื้อตรงๆก็บ่ได้คือ
อืม แต่ว่ามามามานี่ในในอันนั้นเนาะในไอ้เลขท้ายอันลอตเตอรี่เนาะสามตัวเลย
จ้ะ ค่ะ
อืมพวกเขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่ก็น่าจะได้
ค่ะเป็นจั่งใดบัดนี้ย่างวันนี้
แต่ว่าเขาเจ้าเขาเจ้าอยู่กรุงเทพเพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นเพิ่นโทรมาบอกงานอยู่เพิ่นก็โอนเงินเข้ามื้อนี้ก็โอนมาเจ้าหนึ่ง
อืม
มื้อวานก็เจ้าหนึ่งมื้อก่อนนั่นก็เจ้าหนึ่งโอนซุมื้อนั่นล่ะเพิ่นโอนเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยย่าก็สิสะสม
ค่ะ ค่ะ
สิเอาไฟอันเข้าวัดนั่นนะ
จ้ะ
จ้ะเอาแบบเอาแบบอันนี้เนาะแบบโทรในไลน์เนาะเฮาเว้ากันโห
คลิปคลิปสุดท้ายอันคลิปเอ่อโค้งสุดท้ายเดี๋ยวหนูหนูจะสัมภาษณ์ย่าอีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวค่อยเอ่อเห็นหน้ากันก็ได้คลิปนี้เอาเอาต้องวันให้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นไปเป็นแนวทางก่อนก็ได้ค่ะย่า
อืม
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานการเขาเจ้าอยู่ไอ้ประเทศฟินแลนด์ก็โทรมาเนาะเพิ่นว่าให้ย่านี่ซอยเพิ่นแหน่เพิ่นสิไอ้ไอ้กู้เงินนั่นต่างประเทศน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ย่าก็เลยเฮ็ดซอยเพิ่นเมื่อคืนนี่มาฝันว่าไอ้หมอสูตรนั้นมาสวดสวดแล้วมันลัดหน้าลัดหลังย่าก็เลยแจ้งหายย่าก็เลยว่าเฮ้าอันพอพอพามเข้าไปไปสวดอันตัดหน้าตัดหลังจังสั่นกลับมากลับมาสวดเอาเอาอันเอาสวดเอาตามอันนี้เลยย่าบางสีเนาะ
ค่ะ
ท่านได้ได้เถียงเพิ่น
ค่ะ
มาจับอันมาสวดเอาอันทางตรงเลยอย่าไปลัดอย่าไปลัดถ้าใจอันสวดทางตรงเลยว่าจังซี่
ค่ะ
อืมวันนี้ อันผู้ไอ้ที่ทำพิธีให้เพิ่นก็ฝันเพิ่นว่าย่าส่งเลขไปให้เพิ่นเพิ่นก็ฝันเพิ่นเพิ่นก็ฝันคือกันเพิ่นว่าฝันน่ะว่าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเพิ่นก็ไปซื้อชุดซื้อหยังใหม่ทีนี้ย่าบอกว่าเลขที่ส่งไปให้ตัวนี้ตัวเด่นเด้อเพิ่นว่าแปดเจ็ดว่าซั่น
ค่ะ
แต่แต่เลขย่าส่งไปให้มันมีอยู่ไอ้เลขล่างแปดเจ็ดเนาะ
ค่ะ
มันมีอยู่แปดเจ็ดแต่ฟันธงย่าว่าศูนย์ศูนย์สอง
อืม
อืมศูนย์มันสิมีแบบจังสี่นะยายเห็นไอ้เลขไอ้ศูนย์สองแปดน่ะนะ
ค่ะ อ๋อยายเห็นเป็นศูนย์สองแปด
แต่แต่ยามั่นใจว่ายาเคยได้เลขที่ว่าอันศูนย์สองตัวนี้มันได้แบบแบบว่าต้องกลับเลยได้ซื้อรถให้พระอาจารย์อันขั้นแรกเพิ่นนั่นยายาได้ซื้อซื้อรถได้รถเก๋งที่พระอาจารย์ขึ้นมาบ้านยาพอดีเพิ่นบ่มีอันรถไปบิณฑบาตนะ
ค่ะ
ยาก็เลย อันสวดมนต์แล้วก็มีละมิตปึ๊บคือไอ้แม่ตะเคียนนะบ้านย่าสิมีต้นตะเคียนสองต้น
ค่ะ
อยู่หน้าบ้านทีนี้เพิ่นเป็นนั่นจันเทวีสื่อเพิ่นจันเทวี
ค่ะ
เพิ่นก็มามากระโดดโลดเต้นเพิ่นฟ้อนเพิ่นว่าเพิ่นว่าถ้าไม่มีปัจจัยเอาก็หนูก็ได้ไปซื้อเลย ไปซื้อเลยศูนย์สองศูนย์สองไม่ต้องกลับเพิ่นว่าเลขล่างมาแน่นอนเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นมาเข้ายานะ
อืม ค่ะ ค่ะ
<coughs> บัดนี้ยาก็เลยซื้อซื้อเออตอนพศไอ้อันนี้หกสาม
อืม
เพราะว่าแม่นหกสองแหมหกสองเพราะว่ารถคันนั้นซื้อให้ได้สองสามปีแล้วจังจังได้ซื้อเด็กจังได้ซื้อรถคันคันที่สองตอนนี้ตอนนั้นเก่าตอนไปเอาแม่ตะเคียนตอนนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเอาแม่ตะเคียนขึ้นยากับห้องว่าอันเก่าหาบ่ต้องกลับว่าซั่นพวก เอฟ ซี เอ้ยพวกอันนั้นน่ะร้านทองอำเภอเพ็ญพวกอันนี้ตำรวจที่ยังก็ไปเต็มยาก็ไปนั่งแบบว่าเอาแม่ตะเคียนขึ้นนะยาก็ห้องกากกากยาว่าไอ้เก้าห้าไม่กลับเก้าห้าไม่กลับทำเลยอันพวกขายลอตเตอรี่ก็เต็มอันพวกเขาเจ้าก็จอดรถเต็ม
ค่ะ
บัดเลขออกมาแล้วเก้าห้าบ่กลับซ้ำ
อืม
แต่ว่างวดนี้ยาก็มากหลายมากแห้งอันที่ว่าย่ามานั่งนิรมิตแล้วก็มองเฮ็ดงานนะนั่งอยู่สิมันก็เทอเลอเทอเลอมาย่าว่ามันมีเลขศูนย์บักใหญ่นึงเลขศูนย์เลขสองเออย่าก็มั่นใจว่าเลขตัวนี้ว่ามันแต่ว่าสามตัวนี่ย่าว่าอันพวกไอ้ที่ว่าอยู่ข้างบนนี่น่าจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ห้า หกแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
แล้วก็เจ็ดจ้ะแปดห้าสามเจ็ดห้าสามยาว่า
ค่ะ เจ็ดห้าสาม
แต่ยามาตัดให้แบบผ้าเครื่องยามามานี่ มามักแบบว่าอยู่ข้างบนนี่มาไก่แปดสามสามแปดยาเขียนให้เพิ่นจังสี่แปดสามสามแปดแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดเท่านี้เอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวยาสิส่งไปให้อันที่เลขที่ยาเขียนไว้แต่เข้าเจ้า
ค่ะ
เขาเจ้าอยู่กรุงเทพอันอยู่ประเทศนอกก็ซื้อตั้งแต่วันที่อันนี้ที่ยาได้ปึ๊บยาส่งไปให้เพิ่นก็ซื้อเลยได้
ค่ะ
จ้ะ
อืม เดี๋ยวคง
แต่ว่ายาว่างวดนี้มันจังไดมันก็ต้องฟันธงคักๆเลย
ค่ะ
ถ้าถ้าปู่ย่าบ่ให้อันค่าไฟมันบ่พอเด้ยาว่า
ค่ะ <laughs> ปู่ย่าบ่ให้ไฟก็บ่ได้แล้วย่าเนาะ
จ้า
เศรษฐกิจก็จั่งซี้
อีหยังก็แต่ห้าให้อีหยังก็ตึงมีปัญหาแบบว่า อย่าใส่ปัญหาแม่บอกลูกหลานตรงๆเลยนะ
เนาะแม่นบ่ยามปึกเนาะลูกหลานปึก
จ้า แม่น
ค่ะ
แต่ว่าแต่มั่นใจว่าศูนย์สองนี่มาอีหลีได้งวดนี้ศูนย์สองมาศูนย์อีกแล้วจ้ะยาว่า
อืมย่ามั่นใจศูนย์สองเนาะ อืมค่ะ
จ้ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวยาเสียน เอาเลขโชว์ให้ให้เบิ่งในคลิปเลยให้ให้สมัครไอ้อันนี้เบอร์ไลน์ยาก่อน
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงอะลูกไปฮอดบ้านลูกสิทักไปดอกย่า
จ้ะเพราะว่า จ้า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 เอาสั้นสั้นนี้เนาะจ้า
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย่าทวนตัวเลขก่อนเนาะ
จ้า
ตัวเลขของย่าเอ่อมีมีศูนย์สองแปดเนาะ
จ้า
แปดห้าสามเจ็ดห้าสามสองตัวนั่นศูนย์สองย่าเน้นไปที่ศูนย์สองเนาะ มีแปดเจ็ด
จ้าศูนย์สองยาว่าฟันธงยาศูนย์สอง
ค่ะแล้วก็มีแปดเจ็ดนี่
ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยศูนย์สองนี่ซื้อเลย
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์สองนี่ยามั่นใจว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
ค่ะ
แต่มาบนนี่ แปดห้า สามเจ็ดห้าสาม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮาตัดปุ๊บจังสี่เฮาก็จะ อันแปดสามสามแปดเจ็ดห้าห้าเจ็ดว่ายาพาครึ่งให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังว่างวดนี้บ่พลาด
ค่ะ
งวดวันนึงขันคนหูจักตีมันก็ได้อยู่ดอกเพราะว่าเจ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดศูนย์ก็เป็นหลักอยู่แล้วแม่นบ่
ค่ะแม่นอยู่ย่า
แต่ว่าพวกอืมพวกเข้าเจ้ายุ่งเทพยังสิเพิ่นตีความหมายอ๋อเพิ่นสลาดนะเพิ่นว่าเอาเหมือนกับว่าเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าอันนี้เจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดเด้เพิ่นว่าจั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ยาก็ขนาดยาปล่อยเลขยาก็บ่ฮู้คือกันว่าเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งทางสั่นยาก็รวยคือกันเนาะ
<laughs>
<laughs> นั่นล่ะเลขก็เท่านั้นล่ะจ้า
ค่ะ ค่ะ จั่งใด
ขอให้โชคดีแน่เธอนึงให้ เอฟซี
ค่ะ
ให้ลูกหลานอยู่ไสก็แล้วแต่ให้มันได้แน่พอได้มาสร้างมาเฮ็ดมาทำซอยปู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นอยู่ดอกย่าให้ถูกจังๆจักงวดเนาะย่าเนาะ
อ่า ถ้าเศรษฐกิจแห่งจะบ่ดีจักสิเฮ็ดอีหยัง
ค่ะ
อืมให้โทษให้ตายให้ลูกให้หลานเพิ่นมั่งมีสีสุขให้พอได้เงินได้คำพอไปสร้างไปเฮ็ดจนเจือครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บแห่งจะไปไสบ่ได้โอ้ยลำบากตรากตรำ
ยังว่าลูกก็ว่าอยู่โอ้ย
จ้า
เศรษฐกิจก็แฮ่งจั่งซี้ก็ บ่ให้โป้งป้างจังๆจักงวดแหน่น้อปู่ย่าก็ได้พอสิได้
จ้า ย่าว่า บอกสามโตอันเป๊ะๆนั่นสู่เลยคันว่า
ค่ะ
ตรงๆเลยนะ
ค่ะ
อีหลี คันได้ท่านนึงเฮาก็โอ้เฮ็ดหยังก็ได้
ค่ะ
จ้าย่าก็บ่มีหยังก็ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี แล้วก็ลูกหลานอยู่ทางใดก็แล้วแต่ขอ ให้มีใจศรัทธาอนุโมทนา มานำก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีเวียกมีงานเฮ็ดอย่าได้ตกบกพร่องหยังก็ขอให้ เทวดาทุกองค์ทุกภูมิเพิ่นได้ช่วย หนุนนำกำกูลให้เฮา มีบารมีงวดต่อไปก็ขอให้เฮา ให้สำเร็จแน่
ค่ะ สาธุ
พอได้ญาได้พึ่งพาอาศัยจ้ะ
ค่ะ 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 สาธุค่ะย่า ก็ขอบคุณย่าหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้แนวทางฝาก
จ้า จ้าจ้า
เอฟซี
จ้า
มื้อนี้ค่ะ
จ้า
ค่ะ เดี๋ยว
จ้าสาธุจ้า
ค่ะสา สา สาธุ สวัสดีค่ะย่า
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ